ก็สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้นะ เราจะมาสอนทำแบบไอ้พวกวันหนึ่งที่เราไปโรงเรียนนะ อะไรประมาณนั้นนั่นแหละ อย่างแรกนะ เราต้องไปที่กล้องถ่ายรูปนะ แป๊บหนึ่งเลือกแปรงก่อน โอเค เอาสีดำเนาะ ไม่เอาสีส้ม โอเค ไปที่กล้องถ่ายรูป ไปกันเลยนะ โอเคนะคน เราก็ได้เข้ากันมาแล้วนะ ทุกคนกดนี่ถ่ายรูปนั่นแหละ แป๊บหนึ่งนะ เราเปลี่ยนสีก่อน เขียวดีไหม สีเขียวเนาะทุกคน อ่ะ กดถ่ายเลย ให้มันอยู่มุมมืดๆนะ นี่ พอได้มาแล้วใช่ไหม กดที่ไปที่รูปที่เราถ่ายแหละ ต่อไปนะ กดนี่ แป๊บหนึ่งนะ กดไปที่แก้ไข แก้ไขนะ โอเค เรามากันแล้วนะ หากัน นี่ไงทุกคนเจอแล้ว เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว ไปที่ติดป้าย บางคนก็ไม่เหมือนกันนะ พี่จะสอนแท็บเล็ตหัวเว่ย เลือกอันไหนก็ได้นะคน เรานี้ดีกว่า น่ารักดี นี่ ประมาณนี้แล้วทุกคนง่ายไหม โอเค แก้ไขข้อความกันเลย อันนี้นะจะทำลงละคร แป๊บนึงนะ โอเค เมื่อเรามาโรงเรียนสาย นี่ทุกคนง่ายไหม กดบันทึกเลยนะ นี่ ได้ไหมทุกคน ง่ายๆเลยนะทุกคน โอเคนะ แล้วก็ขอสวัสดีเลยนะ โอเค บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย